สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ลินจะพาชมสถานีรถไฟของเมือง Manchester ประเทศอังกฤษนะคะ ว่าเป็นหน้าตาแบบไหน กว้างไหมนะคะ ใหญ่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ สะดวกสบายหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลินจะพาชมคร่าวๆนะคะ ด้วยความที่แบบว่าพาวิลเลียมเข้าไปดูรถไฟอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยแบบว่าได้เก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนชมนะคะ ก่อนที่จะไปชมลินก็ถ่ายวิดีโอรอบๆข้างนอกให้ดูนะคะว่าเป็นบรรยากาศแบบไหนนะคะ ด้วยความที่บรรยากาศดีมากนะคะ ลินก็แบบว่าไม่พลาดที่จะเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมก่อนนะคะ
Rail service to Cardiff Central scheduled for platform number 10.
เดี๋ยวจะพาทัวร์รถไฟที่ Manchester นะคะ
16:30 Swansea service and the inconvenience caused to your journey.
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววิลเลียมจะพาทัวร์
นี่ค่ะ พวกลินก็อยู่ด้านในของสถานีรถไฟแล้วนะคะคืออยากจะบอกว่าสถานีรถไฟที่ Manchester คือแบบกว้างมากแล้วก็ใหญ่มากนะคะสะดวกสบายมากเลยนะคะ เชื่อมต่อไปตามเมืองต่างๆนะคะ แล้วก็ไปที่ Manchester Airport นะคะ แล้วก็จะมีเชื่อมต่อรถไฟฟ้านะคะ ที่นี่เขาเรียก tram นะคะหรือว่า Metrolink นะคะรถไฟฟ้าที่นี่นะคะจะวิ่งบนดินนะคะ ไม่มีแบบว่า Underground หรือว่า Sky Train เหมือนที่กรุงเทพบ้านเรานะคะ รถไฟฟ้าที่นี่จะเป็นสีเหลืองนะคะ ลินเคยสังเกตนะคะ แต่ละเมืองเขาจะเป็นคนละสีประมาณนี้เนาะแล้วก็ที่นี่สะดวกสบายมากเลยแบบมีร้านคงร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตคือแบบเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็แบบว่ามีแบบว่าเคาน์เตอร์เพื่อที่จะซื้อตั๋วหรือติดต่อพนักงานอะไรอย่างงี้นะคะ หรือว่าตู้ซื้อตั๋วนะคะ หรือว่าเราสามารถซื้อตั๋วออนไลน์ได้นะคะ สะดวกสบายอะไรอย่างงี้นะคะเผื่อแบบรีบๆอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ลินอยากจะเมาท์ตัวเองมากเลยนะคะ ตอนที่ลินยังทำงานอยู่นะคะ ตอนที่ลินยังไม่ท้องวิลเลียมนะคะ คือลินนั่งรถไฟจาก Manchester ไปสต็อกพอร์ตนะคะ ซึ่งแบบว่าแค่หนึ่งสถานีเองนะคะ คือด้วยความที่ลินเล่นโทรศัพท์แล้วแบบเพลินนะคะกว่าจะเอะใจได้คือเลยไปหนึ่งสถานีแล้วนะคะ เกือบจะนั่งรถไฟไปถึงลอนดอนแล้วค่ะวันนั้น คือแบบว่าสะเพร่ามากนะคะ คือเพลินจริงๆนะคะ แล้วแบบลินต้องนั่งรถไฟกลับมานะคะ มาที่ทำงานอะไรอย่างงี้นะคะ สรุปวันนั้นสายนะคะ แต่ก็ที่ทำงานเขาก็แบบว่า support เราดีนะคะเพราะว่าที่ทำงานเขาคิดตามชั่วโมงที่เราทำงานนะคะ เขาก็หักตามที่เราไปทำงานเอานะคะ ประมาณนั้น เรียนรู้ไปค่ะ จ่ายเงินซื้อประสบการณ์ค่ะวันนั้น ส่วนมากลินก็ชอบเป็นอยู่บ่อยๆนะคะนั่งรถไฟเลยสถานีนะคะ